สวัสดีครับ ผมช่อง TakoyakiChannel วันนี้ผมจะมาเจาะลึกวิธีการใช้สกิล Berserk ของไนท์นะครับผมใช้อย่างโปรใช้ยังไงให้มันแก้ปัญหามันมีปัญหาเยอะมาก แต่ถ้าใช้เป็นมันเพิ่ม damage ได้ให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับไปรับชมกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยก็จะมาดูคำอธิบายสกิล Berserk ก่อนเลยมันค่อนข้างยืดยาวนิดนึงนะครับสกิล Berserk เนี่ยเมื่อกดจะทำให้เราเลือดเต็มนะครับแล้วก็จะเพิ่ม P Attack ให้เราถ้าอัพเต็ม5เนี่ยจะเพิ่มให้ถึง 300%เลยนะครับแล้วก็เพิ่ม P Attack อาวุธให้อีกประมาณ 200%ถ้าอัพเต็มแล้วก็เพิ่ม move speed ลด def ตัวบางเลยลด def หายไป 50%แล้วก็เพิ่มแล้วก็อัดลดอัตราฟรีนะครับก็ฟรีลดลงก็คือหลบไม่ได้เลย แล้วก็เสีย SP ทั้งหมดครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เสียเลือด 3% ทุกๆวินาทีนะครับในระยะเวลา 15 วิ แล้วหลังจากที่จบเอฟเฟกต์นี้แล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูเลือดฟื้นฟู SP อัตโนมัติ อันนี้ไม่ได้หมายถึงปั๊มไม่ได้นะไม่ได้หมายถึงปั๊มไม่ได้ แต่ว่าถ้าระหว่างที่ใช้สกิล Berserk อยู่เนี่ยจะปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้ heal ไม่ได้ปั๊ม SP ก็ยังก็ปั๊มไม่ได้นะครับผม แล้วก็เมื่อเราจะมีโบนัสนิดนึงถ้าเราใส่อาวุธต่างๆนะคืออาวุธดาบกับอาวุธหอก อาวุธดาบเพื่อให้ได้ speed เพิ่ม crit damage แล้วก็อาวุธหอกเนี่ยจะลด fix cast 100%แล้วก็ลด global cooldown ก็ทำให้ใช้สกิล Spiral ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยพอเราดูคำอธิบายแล้วเนี่ยก็ดูเป็นสกิลที่ดีมากเนาะแล้วก็คือจะทำให้เราเนี่ยลดไล่แล้วก็ทางใช้สกิล damage ได้ต่อเนื่องมากขึ้นและเพิ่ม damage ให้เราเยอะมาก ถ้าเป็นสายดาบเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าก็แค่กดแล้วก็ฟันอย่างเดียวเนาะไม่ได้ใช้สกิลอะไรให้มันเปลือง SP แต่ถ้าเป็นสายหอกเนี่ยมันมีปัญหาอย่างยิ่งใหญ่เลยเกี่ยวกับเรื่อง SP คือ SP ไม่พอใช้นะเพราะวันนี้เนี่ยจะมาแก้ปัญหากันว่าจะทำยังไงให้สามารถใช้ SP ให้พอใช้ได้ แล้วก็สามารถใช้ได้ในครั้งต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่ะผมจะมาสาธิตปัญหาของการใช้ Berserk ก่อนเลยนะครับ ก็พอเราใช้ Berserk ปุ๊บแล้วเราใช้ตัว Spiral เนี่ย SP เราเนี่ยจะปั๊มไม่ได้นะกูจะปั๊มไม่ได้ แล้ว SP เราจะค่อยๆหมด หมดปุ๊บ ปึ๊บอ่ะใช้ไม่ได้ดูดิมันติดขัดติดไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ เราจะ Spiral และ SP เราเนี่ยก็จะเด้งไม่ทัน ถ้าเราใช้แบบบูแบบนี้นะ ปกติคนใช้บูแบบนี้กันเนาะ บูมันก็จะทำให้เราเด้งขึ้น เด้งขึ้นแล้วก็ใช้ เด้งขึ้นแล้วก็ใช้ แล้วพอเราอยากใช้ครั้งต่อไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้เนี่ยต่อให้ cooldown มันมาปุ๊บ SP เราเด้งไม่ขึ้นเลย SP เราเด้งไม่ขึ้นเลยมันจะทำให้เราเกิดปัญหาคือใช้ได้ครั้งเดียว แล้วก็ SP ไม่พอในการใช้ 1 ครั้งในการใช้1 Frenzy นะครับผมนี่คือปัญหาที่เราเจอนะครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากเพราะอะไรครับ มันเกิดจากเพราะว่า SP เราเนี่ยไม่พอใช้ พอเรากด Berserk เนี่ย SP เราจะหายไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมอย่างผมตอนนี้เลเวล70เนี่ย SP อยู่ที่ประมาณ 700 โดนหักครึ่งหนึ่งก็เหลือ 350 แล้วการใช้ของ Spiral 1ครั้งเนี่ยมันใช้ SP 45 นะ เพราะเนี่ยมันใช้ได้แค่ประมาณ 7-8 ครั้ง SP มันก็หมด นะแต่ว่าการ1กด1 Berserk เนี่ยเราจะต้องใช้ Spiral ถึงประมาณ 10 ครั้งขึ้นไป 10 ครั้งขึ้นไปเพราะมันลดไล่แล้วมันทำให้เรากดได้เรื่อยๆรัวๆเนาะแต่ SP เราเนี่ยไม่ทันเด้งไม่ทันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาชะงักก่อนที่ Berserk จะหมดนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรา SP เราเหลือต่ำแล้วเนี่ยแล้วพอเราใช้หลังจากที่ Berserk หมดเนี่ย SP เราก็จะเด้งไม่ทัน เด้งไม่ทันเด้งไม่ทันก็คือใช้ไปเรื่อยเด้งขึ้นมาแล้วก็ใช้เด้งขึ้นมาแล้วก็ใช้พอ cooldown Berserk ครั้งที่ 2 ต่อมาครั้งที่ 2 มาเนี่ย ก็ไม่มี mana ใช้อยู่ดี เพราะว่าการที่จะใช้ Berserk เนี่ยเราต้อง make sure ว่าเราเนี่ย SP เต็มก่อน แล้วเราต้องเหลือ SP ครึ่งหนึ่งเนี่ยในการที่จะรูดให้หมดนะครับผมนี่คือปัญหาที่เราจะต้องแก้ เพราะฉะนั้นเราควรจะหาวิธีแก้ไขปัญหาเรื่อง SP กันเป็นเรื่องสำคัญหลักนะสำหรับ ไนท์สายหอกที่ต้องใช้สกิล Berserk วิธีการแก้สิ่งแรกเลยที่ผมนึกได้เลย อาจจะดูตลกและดูเหมือนแบบแปลกๆนะ แต่มันใช้งานได้จริงนะผมลองละ ก็คือ up int นะ มันก็ดูตลกนะ แต่ว่า SP เราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยก็คือจาก 700 เมื่อกี้ที่ผมให้ดูใช่ไหมขึ้นมาเป็น 834 เพิ่มขึ้นมาเหมือนใช้ Spiral เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 3 ทีนะแต่ถ้าถูกหารครึ่งมาใช้เพิ่มขึ้นแค่ประมาณทีถึง2ทีนะครับ แต่ว่ามันช่วยทำให้เราเนี่ย มี SP ใช้ได้มากขึ้นหลังจากที่เรากด Berserk แล้วก็หลังจาก Berserk แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่ปั๊ม SP ได้แรงขึ้น การอัพ INT เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าอัพ INT เนี่ยมันได้เรื่องการปั๊ม SP ด้วยนะครับผม SP เนี่ย การกด1บู1ครั้งเนี่ย อ่ะอันนี้ได้ SP 100 นะครับ อ่ะพอผมลองเอา status ที่ไม่อัพ INT มาแล้วเราลองปั๊มบูดูนะครับ ปั๊มบูได้แค่ 77 นะครับการอัพ INT เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยปั๊มบูหรือปั๊มทุกอย่างที่มันเพิ่ม SP เนี่ยได้แรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์นะถ้าเราอัพ 40 ก็คือจะแรงขึ้น 40%การปั๊มบูเนี่ยก็จะปั๊มได้แรงขึ้น มันช่วยได้เยอะเลย เพราะตอนนี้เรามีปัญหาเรื่อง SP อย่างหนัก นะครับนอกจากจะได้ Max SP เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะปั๊มบูได้แรงขึ้นนะถ้าเราไปฟาร์มหรือเราไปทำอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปตีบอสเนี่ยผมว่าการอัพ INT เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างต่อไปเลยก็คือจะมีเป็นอาหารตัวนี้นะ อาหารตัวนี้เนี่ยถ้าเราทำเป็นแบบขั้น 3 ดาวก็จะดีขึ้นอีกนะก็คือจะเพิ่ม SP 60 แต้มทุกๆ 10 วินาที อันเนี้ยมันก็ช่วยขึ้นมานิดนึง เพราะว่าในช่วง Berserk เนี่ยถ้ามันเด้งสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้ Spiral ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าตอนที่เราติด Berserk เนี่ย มันจะไม่สามารถปั๊ม SP ได้ การที่มันเด้งมาแค่ 60 เนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยมีความต่อเนื่องในการใช้ Spiral เนี่ยได้พอดิบพอดีก่อนที่จะหมดนะครับ ก็ช่วยได้เรื่องนี้นะ และเรื่องสุดท้ายตอนที่เรา Berserk หมดแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือปั๊มเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมเต็มสักทีนะครับมันมีทางหนึ่งก็คือถ้าทางคิดง่ายๆคือจะเป็นดอกเหลืองเนาะดอกเหลืองก็คือปั๊มทีเดียว SP เต็มเลย แต่ดอกเหลืองเกมนี้หายากนะผมเป็นสิ่งที่หายากไม่ใช่หาได้ง่ายที่ผมเล่นเกมนี้มาจะเดือนเนี่ยเพิ่งจะหาได้มาแค่ 26 ดอก มันเอาไว้ใช้แบบสำคัญสำคัญจริงๆนะก็เลยถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยผมว่าหมดแน่ มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คืออันนี้เลยครับผมใช้เงินแก้ปัญหาก็คือบลูแบบใหญ่ ผมเชื่อว่าไนท์หลายคนไม่ค่อยได้ซื้อกันเพราะมันดูค่อนข้างแพงอะเนาะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้นะเพราะว่าไอ้บูเนี้ยปกติใช้บูนี้กันเนาะ บูเนี้ยมันปั๊มได้แรงกว่าประมาณ 120-130%แต่ว่ามันแพงกว่าเยอะ ถ้ามันแพงกว่าแค่แบบ 2 เท่ามันก็ดูน่าใช้อะนะแต่นี่มันแพงกว่า 4 เท่าเลย อันนี้เฉพาะแบบจำเป็นจริงๆ ถ้าคุณแบบต้องการตีบอสจริงๆเนี่ยไอ้ Berserk เนี่ยมันเป็นการดูดตังดูดเงินค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคุณใช้เนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ Berserk ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ Berserk แบบ เต็มประสิทธิภาพให้ดูนะครับ ก็คือเราต้องใช้เป็น blue ตัวนี้อย่างที่บอก blue ตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับใช้ blue ตัวนี้นะแล้วก็อย่าลืมกดอาหารตัวนี้ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเด้ง SP ขึ้นมานะตอน 50 แต้ม 50 แต้มก็พอ 50 แต้มก็ช่วยเราได้ละนะครับอ่ะลองดูซิว่า SP เราจะพอใช้ไหมรอบนี้นะครับ กด Berserk ปุ๊บ แล้วก็จิ้มจิ้ม จิ้มSP เนี่ยมันจะยังปั๊มไม่ได้นะคุณดูนะ SP มันจะยังหมดหมดจนจะหมดเรื่อยๆนะ ดูซิว่าจะใช้ได้ครบไหม อันนี้อัพ INT มานะครับ อัพสาย INT มา เห็นไหมอัพมันสามารถใช้ได้เกือบหมดพอดี เกือบหมดเวลาพอดีนะครับ แล้วบูตัวเนี้ยปั๊มแรงมากคุณดูดิ นะปั๊มปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมา ใกล้เต็มแล้ว เราก็จะสามารถที่จะ เตรียมที่จะใช้ Berserk รอบต่อไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพอ cooldown หมดปุ๊บ เราก็สามารถใช้ Berserk รอบต่อไปได้ ด้วยการที่เราได้ SP ได้แรงขนาดนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมได้เสนอวิธีการแก้ปัญหาแบบสุลต่านไปแล้วเนาะแต่คนธรรมดาเนี่ยผมคิดว่า บูเนี้ยผมว่ามันแพงไป มันใช้ copper ใช้ตัว Eden Coin เยอะเกินไปมันแพงมากนะแต่ถ้าผมว่าใช้บูธรรมดาเนี่ยผมว่ามันก็พอไหวนะเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เราอัพสายที่อัพ INT ขึ้นมาเนี่ยเราปั๊มค่อนข้างแรงเนี่ยปั๊มบูทีละ100นะครับมันน่าจะพอไหวนะเดี๋ยวลองดูไหมครับผมว่ามันจะไหวไหมเดี๋ยวลองกดใช้ skill นี้ก่อนนะเพื่อเพิ่ม damage แล้วหน่อย ปึ๊บแล้วก็กด Berserk ก็ตีนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ SP ทันหรือเปล่านะ ในตอน Berserk เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทันแล้วล่ะเพราะว่า SP max SP เราค่อนข้างสูง ก็เพียงพอต่อการใช้ Berserk จนจบ1 Berserk นะ เดี๋ยวนะหมด Berserk เลยใช้ได้ต่อเนื่องแบบไม่มีติดขัดนะครับหลังจากนี้เราก็ต้องเป็น spiral ธรรมดาไปเรื่อยๆแต่ SP เราเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราอัพ INT เนี่ย SP มันจะเด้งไม่ขึ้นเลยผมจะวนอยู่ที่เดิม วนที่เดิมเด้งไม่ขึ้นเลยแต่อันนี้เนี่ยระหว่างรอ cooldown Berserk มาเนี่ยเราก็ยังใช้ spiral ได้เรื่อยๆแล้วก็ปั๊มบูธรรมดาเนี่ยเด้งขึ้นเรื่อยๆได้เห็นไหมมันได้กำไร คือต้องปั๊มบูให้ได้กำไรเนี่ยไม่งั้นเราจะ ขาดทุนหรือว่าจริงๆมันไม่ขาดทุนหรอกมันจะอยู่ที่เดิม SP มันจะไม่ไปไหนเลยแล้วสุดท้ายเราต้องมานั่งกดดอกเหลืองทุกครั้งที่กด Berserk เนี่ยมันค่อนข้างสิ้นเปลืองเกินไปนะครับอัพ INT ช่วยได้เยอะเลยคุณเห็นไหม อัพ INT ช่วยได้เยอะเลยในการที่ทำให้ SP เราเด้งเด้งเด้งขึ้นใหม่นะครับเนี่ย Berserk ใกล้ cooldown จะมาแล้ว SP เกือบเต็มแล้ว แต่อันนี้เหมือนจะยังไม่พอนะเพราะ Berserk มาแล้วรอบต่อไป Berserk มาแล้วแต่ว่ายังไม่พร้อมเล่น เพราะว่าต้องรอ SP เต็มก่อนถ้า SP ไม่เต็มเราจะไม่สามารถใช้วิธีเดิมได้นะครับ แล้วก็อาจจะหยุดตีแป๊บนึงไหมหยุดตีแป๊บนึงให้มันปั๊มหน่อย ปั๊มสักหน่อยแล้วเราก็ใช้ step เดิมนะครับ ใช้ skill นี้ก่อน ผมใช้ยากเนาะผมว่า Berserk แล้วแทงไปเลยน่าจะดีกว่า แล้วก็ใช้เหมือนเดิม เห็นไหมว่าเราไม่ต้องไปใช้บูที่มันแพงเลยใช้บูธรรมดาก็พอไหวเห็นไหมครับผม ก็พอไหวเพราะว่าเราอัพ INT มา อัพ INT กับไม่อัพ INT เนี่ย INT 40 กับไม่อัพ INT เนี่ยหนังคนละม้วนเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย INT เนี่ยช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้สกิล Berserk ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้เยอะเลยนะครับผมอ๋อแล้วก็แถมนิดนึงนะครับผม ก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้เนี่ยผมเพิ่งจะนึกได้ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราปั๊มได้แรงขึ้นอีก นั่นก็คือตัวเฟือง potion เฟืองที่คนไม่ค่อยสนใจการดูเหมือนไร้ประโยชน์นะแต่ผมมองว่าสำหรับไนท์เนี่ยดีนะเนี่ยปั๊ม SP เนี่ยเพิ่มขึ้นนะถ้าได้แบบเต็มเต็ม 8 ก็คือ 24%เราจะปั๊ม SP อย่างเมื่อกี้ผมปั๊ม บูเนี่ยได้100ใช่ไหม24%ก็จะกลายเป็นปั๊มได้ 124ก็คือจะทำให้เราเนี่ยกำไรจากการปั๊มบูในการที่เราใช้ Berserk รอบแรกจนไปถึง Berserk รอบที่2เนี่ยโดยที่ไม่มีติดขัดเลยนะเพราะเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ปั๊ม SP เนี่ยให้มันสามารถใช้ครั้งที่ 2 ได้โดยที่ไม่ติดขัดนะเพราะงั้นเนี่ยไอเฟืองตัวเนี้ยถ้าได้มาก็อย่าเพิ่งย่อยนะผมว่ามันน่าจะพอเอามาใช้งานได้สำหรับการที่เราใช้สกิล Berserk ตรงนี้นะครับผมโอเคก็จบแล้วครับสำหรับเจาะลึกสกิล Berserk ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมีปัญหากับการใช้สกิลนี้อยู่นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ